โอเคครับ ก็กราบสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมกับ Faro Gaming อีกเช่นเคยแล้ววันนี้ผมก็จะมาบอกวิธีการฟาร์มนะครับ เป็นการฟาร์ม EP 1นะครับ วันนี้ผมก็จะมาบอกตั้งแต่เลเวล1ถึงเลเวล100นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ มาเริ่มกันที่เกาะแรกนะครับ ผมก็ปรับ ไม่ได้ปรับใหม่ผมเล่นมือถือนะเกาะแรกครับ ก็คือเกาะนี้ครับ ให้ทุกคนอะ ฟาร์มไป เบาเสียงก่อนเบาเสียงก่อนโอ้โห ฟาร์มไปเรื่อยๆครับจนถึงเลเวล15นะครับ นี่ครับ ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ หรือว่าทุกคนมันหยุดแผนที่ตรงนี้ได้นะครับ โอเคครับแล้วอันนี้นะครับเกาะแรกเกาะโจรสลัด เกาะแรกของโจรสลัดหรือทหารเรือก็ได้นะครับ ฟาร์มตั้งแต่ก่อนนี้ จะถึงเลเวล15นะครับ ไปเราดูเกาะสองเลย อ๋อ โอเคครับ ตอนนี้ก็ถึงเกาะสองแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาแบบทุกคนมาแบบไปไว้เลย นี่นะครับเกาะนี้ก็ฟาร์มจนถึงไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงมาเลเวล10อันนี้เกาะนี้มาเลเวล15ขึ้นนะครับ ครับรับ quest รับตรงนี้นะครับ ส่วน แบบเลือกเกิดก็อยู่ตรงนั้นนะครับโอเคครับเดี๋ยวจะเวลาดู quest ง่ายๆนะครับ ง่ายๆไม่ยากครับ อันนี้ครับ quest แรกนะเป็นลิงธรรมดาพวกนี้แหละครับเลเวล10เลเวล10ครับ แต่เป็นผมจะให้นำให้ถึงเลเวล15แล้วมาก่อนนี้นะ อันนี้สองเป็นเลเวล15นะครับ อันที่สามเนี่ยเลเวลน่าจะ20นะเดี๋ยวผมแบบแต่ เดี๋ยวผมจะบอกนะครับ อันนี้นะครับ Gorilla King น่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ อยู่อีกเกาะหนึ่งครับ มันจะมีเกาะเล็กๆนะครับ Gorilla King นะครับ แล้วมันก็จะมีแบบไอ้กอริลลาอีกอันหนึ่งอ่ะ อันที่สองนั่นแหละครับ มันก็คือจะเป็นนี่ครับ เดี๋ยวผมจะแบบตีกอริลลาโชว์หน่อยอ่ะ โชว์ความโหดไง คือแบบไม่ได้ อันนี้ก็เป็นเซลฟี่ของเพื่อนนะครับ เพื่อนมันให้ยืมนะ เอาคิดก่อน แตก โอเคนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูเกาะต่อไปเลยนะ ไปดูเกาะต่อไปกันเลย ก็คือเกาะลิงอ่ะเราต้องฟาร์มถึงแบบ30เลยนะครับ เดี๋ยวผมแบบใส่ผ้าคลุมก่อน ผมเลเวล300เอง โอเคครับเดี๋ยวเราขับไปตอนที่ถึงเกาะเลย โอเคนะครับมาถึงเกาะต่อไปนะครับมันก็คือเกาะบาร์กี้นะครับ ให้ทุกคนมานี่นะครับ ที่รับ quest นะครับอยู่ตรงนี้ครับนี่ครับที่รับ quest จะหยุดเอ้ยไม่ใช่นี่คือที่แบบจุดเกิดนะครับนั่นที่รับ quest อยู่นี่ครับ อันนี้ก็ อันแรกนะครับมันก็จะเลือก30ขึ้นนะครับให้เนี่ยมันก็คือตัวสีแดงตรงนี้แหละเดี๋ยวอันที่สองก็คือตัวกระบองครับผมจะพาไปดูกระบองนะตัวกระบองอยู่ไหน พาไปดูต่อพาท่านผู้ชมไปดู นี่นะครับนี่ครับตัวกระบองครับนี่เห็นไหมครับ นี่ครับนี่ครับตัวกระบองอยู่นี่ครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกอันหนึ่งเลยนะครับ โอ้บาร์กี้ไม่เกิดเสียใจ นี่ครับมันจะมีที่ซ่อนเงินด้วยแล้วก็เก็บไป แวะเพื่อนเก่าก่อนคุยกับเพื่อนเก่าก่อน นี่ครับอันที่สองอันที่สามมันก็จะเป็นของ มันเป็นบาร์กี้นะครับเราไม่สามารถใช้ดาบในการโจมตีได้นะ นี่ครับมันก็จะมีที่ขาย ไฟขายอยู่ผมเรียกไม่ถูกอ่ะ ท้าวดาวพันจิขายอยู่นะครับ นี่นะครับ ไม่อย่าไปกลัวนะครับเราใช้ผลปีศาจในการโจมตีหรือว่าเป็นหมัดก็ได้นะ เป็นหมัดก็ได้นะครับ เป็นหมัดก็ได้นะครับ แบ็คโฮตายแล้วนะครับเห็นไหม หมัดก็ได้ครับ นี่ที่จริงเพื่อนผมนี่ไปเกาะใหม่หมดแล้วนะแล้วผมก็มาเอารหัสกากมาเลยนะ โอเคเดี๋ยวพาไปดูเกาะต่อไป ฟาร์มก่อนนี้จนถึงเลเวล60นะครับ แล้วก็ค่อยไปเกาะอื่นนะ โอเคนะครับตอนนี้ผมก็จะมาถึงแบบเกาะนี้นะครับเป็นเกาะทะเลทรายอยู่ข้างๆกันเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะจอดตรงท่าเรือนี้เลยนะ ผมเสียดายอ่ะ ก็คือแบบ ผมเคยเจอเนี่ยครับจุด โอ้ค้างครับจุดแรกเกิดอยู่คือตรงนี้นะครับทุกคนมาดูได้นะ นี่คือจุดภารกิจนะครับ อันแรกเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของเนี่ยครับตัวที่อยู่ตรงนี้แหละครับ เลเวล60สามารถรับได้อันที่สองนะครับมันจะเป็นตัวนี้ครับเดี๋ยวผมพาไปดูครับ อันนี้เลยครับ ตามผมมานะครับ นี่ครับเป็นตัวทางนี้นะครับผมจะแนะนำให้ทุกคนอะไปซื้อผลโลเกียหรือผลอะไรก็ได้นะครับ ที่มันแบบว่าไม่ตีแรงๆเอ้ากูบักอ่ะ โอเคนะครับเกาะนี้ฟาร์มถึงเลเวล90นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูเกาะต่อไปเลยนะครับ เจอกันที่เกาะต่อไปนะครับ เอาไหม โอเคนะครับเกาะต่อไปก็เป็นเกาะน้ำแข็งนะครับมันก็อยู่ข้างหน้าเลยนะครับเนี่ย ไม่โหลดอ่ะโอ้ในโทรศัพท์ก็ลำบากอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือ ทางด้านเกาะน้ำแข็งเนี่ยมันก็จะมีของมาขายนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูของขายก่อนนะ นี่นะครับมันตอนนี้นะครับ และสามารถทำภารกิจแข่งด้วยนะ นี่นะครับอันนี้นะครับก็คืออันแรกเนี่ยก็คืออันนี้ครับเดินชมจันทร์นะครับมันก็คืออันนี้นะครับ นี่นะครับอันที่สองก็คือฮาคินะครับฮาคิน่ะตรงนี้นะครับนี่ครับ เห็นสังเกตดาบผมตรงนี้นะครับถ้าผมกดปุ๊บ ดาบผมจะดำแล้วผมสามารถตีพวกโลเกียเข้าได้นะครับ อันที่สามเนี่ยคืออันสุดท้ายแล้วเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรวาร์ปมั้งครับนี่นะครับวาร์ปจากอีกที่หนึ่งมาอีกที่หนึ่งนะครับ ซึ่งก็อยากให้ผมทำอะไรก็บอกผมได้นะ ส่วนนี้ก็เป็น ที่บอสน้ำแข็งอยู่นะไม่ใช่บอส คิสรุมั้งไม่ใช่คิสรุนี่ครับช่างแม่งครับ นี่ครับจุด save อยู่ตรงนี้นะครับตรงสีขาวๆตรงนี้ท่าเรือเลยนะครับนี่ตรงเนี้ย เห็นไหมครับ เกาะนี้ฟาร์มถึงเลเวลเท่าไหร่ ดูก่อนนะ <laughs> ถึงวัน เกาะนี้ฟาร์มถึง100 <coughs> ผมแนะนำให้ทุกคนอะฟาร์มถึง เอาไปหนึ่งนะ ฟาร์มถึง120นะครับนี่นะครับ ใช้ผลโลเกียนะครับ ผมพาตีบอสนะครับแล้วผมรับ quest ก่อนจะได้เงินด้วย แล้วตรงนี้ก็มีจุดขายดาบนะครับ อันแรกเนี่ยเป็น3ดาบนะครับอันที่2เนี่ยเป็นแป๊บของซาโบนะครับ ผมขอตีแบบมอนก่อนตีก่อนนะครับเอา quest ตัวนี้นะ พาตีบอสกันครับ ระหว่างนี้นะครับเพราะว่าบอสเนี่ยมันเก่งขึ้นชื่อคำว่าบอสก็ตีผู้ใช้พลังเข้าทุกตัวแล้วครับ อันนี้รหัสผมนี้ผมไม่ค่อยได้เล่นนะ แบ็คโฮ มันก็ตีผมจะตายนะครับเนี่ย โอ้ผมแรกครับ นี่ใช่ไหมครับมันก็ไม่ได้ยากอะไรครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ เข้ามาดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับผมขอแล้วบ๊ายบาย แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะพาท่านผู้ชมมาดูตั้งแต่เลเวล 20 จนถึงเลเวล 300 เท่าผมนะครับ บ๊ายบายครับ